โอ้มาแล้ว
sala chanel หากิน
สวัสดีครับผม ผมสันคนหากินครับพี่น้อง วันนี้มาตกปลาคือเก่า นี่มาตกปลาบ่อไอ้ บ่ออบตฮอล่าพี่น้อง บ่อหยังก่อเพิ่นเอิ้นบ่อ
น้องดุม
น้องบ่อน้องดุ่มครับพี่น้อง มากับพี่เมง เมื่อวานมายางเบิง ในป่ากระแยงสี่ห้าตัวพี่น้อง <laughs> มื้อนี้จักสิได้หยังก็บ่รู้กัน ถ้าเบิ่งนำกันพี่น้อง ถ้าผู้ใดเบิ่งแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องฝากกดติดตามนำ เดี๋ยวนี้เราต้องมีผู้ติดตามแปดสิบคนหนึ่งพี่น้อง ถ้ามีผู้ติดตามอีกใครอีกอีกใครอยู่เราจะได้เบิ่งคลิปนำกันอีกอยู่ <laughs> ถ้าเบิ่งนำกันพี่น้องว่าจะได้ตัวเนาะ ไปพี่น้องไปเบิ่งนำกัน ไปกอเขาให้หนึ่งเก้ากอ เก้ากอกันอยู่ครับ ไปแล้วพี่น้องหนึ่งหลัง บ่หันได้ลงน้ำอยู่พี่น้องกอล่ะ
ถือแล้ว
คือแล้ว
ถือกัน
จะได้เร็วเท่ามื้อนี้ มิดอีกแล้วพี่น้อง มีอาการแล้วครับหลังที่สองครับ โอ้ยมาแล้วครับพี่น้อง นี่ครับ ตัวเป้งครับตัวเป้ง เห็นไหมพี่น้อง เฮ้ย มาแล้วมาแล้ว แต้มแรกครับ มาแล้วหนึ่งแต้มครับ ไปแล้วครับพี่น้องครับทุ่นเขียวครับ เขียวเขียวเขียว ครับขั้นนี้ก็เอาครับ ขั้นดำก็เอาครับขั้นดำ ขั้นดำปลายังวะ โอ้
ดุดดิ
ขั้นกันมาเบิดพี่น้องไหมเนาะ โอ้ย โอ้ย จัง จังครับ ตะเพียนครับ
ใช่ครับ
ตะเพียน
เพี้ยนหน่อย
ใส่เครื่องโลครับ อุ้ยพี่น้องตะเพียนใส่เครื่องโลครับพี่น้อง นี่ครับเครื่องโลครับใส่เครื่องโลครับ นี่ปลากระแง่งครับ ถือที่เราสอง ปลาแง่งรุนแล้วครับ เอาแล้วครับทุ่นแดงสงสัยเหยาแล้วครับ น้องครับ ทุ่นแดงครับสงสัยครับ มาแล้วครับพี่น้องครับได้อันใดมาเนี่ยเนาะครับพี่น้อง ได้สายเบ็ดผู้ใดมาอีกเนาะ ได้สายเบ็ดไม่เหม่งเลย สายเบ็ดไม่เหม่ง โอ้คือแล้วจาน
โตไงเลย
ไปแม่ ตังยิงยิงแล้ว ทุนสมครับทุนสม ตกปลาน้อยม้วนไปอีกแบบนึงครับพี่น้อง อ๋อให้สิเดี๋ยวครับพี่น้องหากินหาอยาก เพื่อสิไปหาปลาไงซื้อได้แน่หรอพี่น้องเอ้ยธรรมชาติบ้านเฮา เอาเอาเอาอีกแล้วพี่น้อง ปลาไงหายากก็ได้กินได้ปลาหน่อยแล้วพี่น้องเอ้ย นี่ ปลาขะแยงย่างเดียว
สลามบุก
ปลาสลามย่างเดียว เอาแล้วพี่น้องทุ่นแดง
ลมพัดตึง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 
ล่มพี่น้อง ฉลามอีกแล้วครับฉลาม
ฉลามบุก ปากเนี่ยครับ
ทางนี้มันติดปาก ไม่ละถือปลากระแง่งหน่อยกระแง่งถือปลาสลามอีกแล้วครับพี่น้อง ทุ่นแดงครับพี่น้องทุ่นแดง โอ้สลาม สลามตัวใหญ่ครับ ได้เวลากลับแล้วพี่น้องครับ ได้เวลากลับแล้วนะครับพี่น้องครับ ครับพี่น้อง
สำหรับมื้อนี้
เบ็ดก็เจ็บเรียบร้อยแล้วครับ อ่าสำหรับมื้อนี้ก็พ่อสำนี้ หมดเวลา
หมดเวลาในการทำมาหากิน
กลับบ้านครับพี่น้องก็พ่อได้แน่หน่อยอยู่ครับพี่น้อง เดี๋ยวผมบอกให้เบิ้ง พ่อได้กิน นี่ครับพี่น้อง เห็นไหมครับ มันโลครับ อาจจะประมาณโล นะฮะ อ่ะเองถือกันนะ ครับพี่น้อง
ผลงานมื้อนี้ครับ
ผลงานมื้อนี้
พอได้ปน
นี่ มันโลเสร็จๆครับ ผมก็สิขอลาไปกับพ่อแม่แล้วครับบ้านนี้ก็สิกลับบ้าน
กลับบ้านครับผมหาเฮ็ดเวียกอื่นต่อ
ครับ ให้เบียดขึ้นต่อครับพี่น้อง
ซ้ำคำครับ
ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ซ้ำนี่แหละครับ สวัสดีครับ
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 สวัสดีครับผม
เออเออกันมาบอกเลยว่าสวัสดีครับพี่น้อง
ไปเมีย
กดไลค์กดสับตะไคร้เอ้ยสับสไครต์ให้ด้วยนะจุ๊บจุ๊บ